เมื่อคุณนายเหมืองแรกแอบปันใจให้คนงานเพราะความต้องการอยู่เหนือเหตุผลสวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Lady Chatterley Lover เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้เลยค่ะเปิดฉากในเหมืองแรกขณะทุกคนทำงานก็ได้เกิดอุบัติเหตุจนทำให้อุโมงค์ถล่มพระเอกชื่อโอลิเวอร์ก็ต้องเสียเพื่อนรักไปซึ่งระหว่างพระเอกเศร้า เขาก็เห็นผู้คุมงานที่ดูไม่ค่อยรู้สึกอะไรมันเลยทำให้เขาอคาติชนชั้นสูงที่ไม่เห็นค่าชีวิตพวกเขาซึ่งแฟนเพื่อนชื่อโบตันพอได้เห็นร่างเขาเธอก็ร้องไห้แทบขาดใจแต่ในทางกลับกันที่บ้านเจ้าของเหมืองก็กำลังลื่นเริงกับปาร์ตี้นางเอกชื่อคอนนี่สาวชั้นสูงวัยยีก็มาร่วมปาร์ตี้กับพี่สาวและเพื่อนชายชื่อดันแคน ซึ่งในระหว่างนั้นเธอก็ได้เจอคิฟฟอร์ดเขาเป็นเจ้าของเหมืองและคาลือหาดหลังนี้ด้วยซึ่งทั้งคู่ก็ปิ๊งกันและได้เต้นลัาในคืนนั้นผ่านไปไม่นานทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันคิฟฟอร์ดจะสวมเครื่องแบบเพราะเขาเป็นทหารด้วยทั้งคู่มีความสุขมากแต่ก็เหมือนชะตากานแกล้งเพราะหลังแต่งงานไม่นานคิฟฟอร์ดต้องไปร่วมสงครามซึ่งเขาโดนโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหาัส พระเอกเป็นแค่พลทหารก็ต้องขึ้นสั่งการแทนเขาคิฟฟอร์ดรอดมาได้แต่ต้องถูกส่งตัวกลับบ้านซึ่งทั้งนางเอกและบรรดาคนรับใช้ก็มายืนรอต้อนรับเขาแล้วทุกคนก็ต้องช็อกที่รู้ว่าคิปฟอร์ดพิการร่างกายทรดล่างไม่มีความรู้สึกอีกต่อไปนางเอกก็ให้กำลังใจยิ้มแย้มคุยกับสามีจนกระทั่งออกห้องมาเธอก็ร้องไห้แทบขาดใจเพราะเธอเสียใจมาก แต่พยายามเก็บความรู้สึกซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ได้ยินเสียงคล้ายกับการบรรจุกระสุนเธอรีบเข้าห้องทันทีและพบว่าเขาจะคิดสั้นซึ่งเธอช่วยเขาไว้ได้และพยายามปลอบใจเขาคิฟฟอร์ดบอกเขาเจ็บปวดที่จะมีทายาทต,ต่อไปไม่ได้นางเอกก็ให้กำลังใจบอกจะหาทางออกไปพร้อมกันขณะเดียวกันพระเอกยังอยู่ในสงครามระหว่างเขียนจดหมายถึงแฟนจูจ่ๆเสียงปืนก็เงียบลง ซึ่งนั่นหมายความว่าสงครามได้สงบลงแล้วพอได้กลับเมืองเขาก็อยากเจอแฟนเป็นคนแรกแต่เขาก็ต้องอกหักที่พบว่าเธอตั้งท้องและมีแฟนคนใหม่แล้วแต่เขาจะก้าวต่อไปและพยายามหางานทำเขาไปบ้านคิฟฟอร์ดและขอสมัครงานที่นั่นซึ่งคิฟฟอร์ดจำเขาไม่ได้ว่าเคยสู้รบเคียงข้างกันแต่พอรู้ว่าพระเอกเป็นทหารผ่านศึกคิฟฟอร์ดก็ช่วยเหลือ ด้วยการรับเขาเป็นยามดูแลพื้นที่รอบคาลือหาดลุงขึ้นคิฟฟอร์ดกำลังตื่นเต้นที่ได้ลองขับรถคันใหม่ก่อนเขาจะชวนนางเอกออกไปสำรวจรอบคาลือหาดและได้เจอพระเอกที่มีที่พักอยู่ในกระท่อมและคอยดูแลบริเวณนี้วันต่อมาจะเห็นว่าคิฟฟอร์ดต้องมีสาวใช้อาบน้ำให้ซึ่งเธอชื่อโบตันแฟนเพื่อนพระเอกที่จากไป คิฟฟอร์ดคุยกับเธอทุกเรื่องสนิทกับเธอเป็นพิเศษซึ่งนางเอกแอบฟังอยู่จนเธอรู้สึกหึงหวงขึ้นมาแต่คิฟฟอร์ดก็บอกเธอว่าโบตันเป็นแค่สาวใช้เขาแค่รู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เธออาบน้ำให้ก่อนคิฟฟอร์ดจะขอตัวออกไปดูงานที่เมืองแร่ซึ่งในระหว่างนั้นสาวใช้จะเอากุญแจรั้วไปให้พระเอกที่กระท่อมจูจ่ๆนางเอกก็อาสา บอกจะเอาไปให้เองเธออยากไปเดินเล่นพอดีพอเธอไปถึงพระเอกก็แปลกใจมากที่ระดับคุณนายเอามาให้ด้วยตัวเองและด้วยความอัคติเขาก็เผยแสดงท่าทีและพูดกับเธอไม่ดีนักพอคิดไปเองว่าเธอแค่จะมาจับผิดเขาซึ่งนางเอกก็โกดก่อนที่เธอจะกลับไปแต่ผ่านไปไม่นานพระเอกก็รู้สึกผิดแอบส่งจดหมายไปขอโทษ เขาเขียนด้วยความจริงใจจนนางเอกรู้สึกได้เธอไปกระท่อมอีกครั้งและบังเอิญเห็นเขาทำงานซึ่งเธอก็แอบมองด้วยสีหน้าแววตาที่เปลี่ยนไปก่อนจะเข้าไปหาและคุยกับเขาเรื่องจดหมายว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคิฟฟอร์ดได้อ่านมันพระเอกก็ตอบว่าเขารู้ว่าเธอจะไม่บอกเพราะเธอรักคิฟฟอร์ดมากจนไม่อยากทำให้เขาที่ต้องทนทุกข์กับร่างกายต้องมารู้สึกไม่สบายใจ จนกระทั่งนางเอกจะกลับจูจ่ๆฝนก็ตกลงมาซึ่งเธอไม่มีทางเลือกต้องเข้าไปหลบฝนในกระท่อมของพระเอกนางเอกก็ถอดเสื้อคลุมก่อนจะไปนั่งผิงไฟพระเอกก็ดูอึดอัดและเหมือนจะเขินนางเอกมากจนฝนเริ่มซาเขาก็ให้เธอรีบกลับบอกถ้ามีใครมาเห็นคิฟฟอร์ตไม่เอาเขาไว้แน่ในคืนนั้นนางเอกก็พยายามจะซุกซนบนเตียงกับคิฟฟอร์ดแต่เขาบอกไม่มีประโยชน์ เขาไล่ความรู้สึกไปแล้วซึ่งเธอก็บอกว่าเขายังให้ความสุขกับเธอได้แต่ก็ถูกปฏิเสธอ้างว่าเขาเหนื่อยจากงานนางเอกก็ดูผิดหวังพอตั้งแต่เขาพิการก็ไม่สนใจเรื่องนี้อีกเลยคิฟฟอร์ดจ,จะคิดแค่ว่าเขาต้องมีทาย,ยาทให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนลงทุนจ้างหมอทดลองเพื่อจะทำการผสมเทียมซึ่งเขาทรมานมากกรีดร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด จนนางเอกทนฟังไม่ได้ก่อนจะสั่งให้ทุกคนหยุดคิฟฟอร์ดก็เสียใจมากเพราะเขาอยากมีทายาทสืบมรดกของวงตระกูลวันต่อมานางเอกก็ไปนั่งเขียนไดอารี่หาวิธีคลายเครียดให้ตัวเองจนได้ยินเสียงพระเอกซึ่งเขากำลังทำเหล้าไก่นางเอกก็เข้าไปคุยจนกระทั่งเธออุ้มลูกไก่พระเอกก็พูดหยอกล้อว่าเธอทำให้มันรู้สึกว่าได้เจอแม่อีกครั้ง แล้วจูจูนางเอกก็คิดถึงแม่ที่จากไปจนเธอร้องไห้ออกมาซะง,งั้นพระเอกก็รวบรวมความกล้าเข้าไปกอดปลอบใจเธอแต่ดูเหมือนนางเอกจะต้องการมากกว่านั้นจนเธอมองข้ามทุกอย่างปล่อยความต้องการอยู่เหนือเหตุผลก่อนจะเข้ากระท่อมและได้สุกซนกันบนเตียงเวลาต่อมาจูจูคิฟฟอร์ดก็บอกนางเอกว่าจะจัดงานปาร์ตี้พออยากให้เธอผ่อนคลายและตอบแทนที่คอยดูแลเขา ซึ่งนางเอกก็ดีใจมากบอกจะเชิญพี่สาวมาด้วยในคืนปาร์ตี้พี่สาวก็ถามหยอกล้อนางเอกว่าเธอหาหนุมน่มๆมาทําหน้าที่บนเตียงได้ยังเธอก็ตอบว่าได้แล้วซึ่งหนุ่มคนนั้นก็คือยามของคิดฟอร์ดและด้วยความเป็นชนชั้นสูงพี่สาวก็ถึงกับสตัตว์แต่นางเอกก็หัวเราะมองว่าเธอแค่พูดเล่นระหว่างลื่นเลงในปาร์ตี้นางเอกก็เซอร์ไพรส์ที่ได้เจอเพื่อนชื่อดันแคน ซึ่งเธอก็แปลกใจพอไม่ได้เชิญเขามาแต่ดันแคนก็บอกว่าเขาได้จดหมายเชิญจากเธอจากนั้นนางเอกก็ไปนั่งร่วมโต๊ะกับคิฟฟอร์ดแต่จูจๆเขาก็ขอตัวไปเข้านอนบอกให้เธอสนุกกับปาร์ตี้ก่อนที่ดันแคนจะมาชวนเธอไปเต้นลัมจนกระทั่งวันลุ่งขึ้นคิฟฟอร์ดก็บอกความจริงว่าเขาเชิญดันแคนมาเองและเขาต้องการให้ดันแคนมาทำให้นางเอกท้อง พอเขาอยากมีทายาทและคิดว่ามันเป็นทางออกซึ่งเขาสืบมาแล้วดันแคนเป็นคนฉลาดและประสบความสำเร็จเหมาะที่จะทำลูกให้เขานางเอกก็โกรธมากบอกว่าเขาว่าไปแล้วเขาไม่ได้รักเธอเลยเห็นเธอเป็นแค่เครื่องมือเพื่อมาสร้างทายาทให้เขาหลังจากนั้นมานางเอกก็เริ่มห่างคิดฟอร์ดและมักจะแอบไปหาพระเอกพอเธอรู้สึกสบายใจ จนเขาเริ่มกังวลกลัวว่าสักวันจะโดนจับได้แต่เธอก็บอกไม่ต้องกลัวไม่มีใครรู้เรื่องนี้แน่นอนวันหนึ่งพระเอกก็นัดกับเธอให้แอบมางานประจำปีเพราะอยากให้เธอได้สัมผัสชีวิตชนชั้นระดับเขาซึ่งนางเอกก็ตื่นเต้นและเธอมีความสุขมากจนได้เห็นความจริงว่าไม่ควรมีการแบ่งชนชั้นทุกคนควรเท่าเทียมกันหมดจนกระทั่งวันหนึ่งนางเอกก็ท้องกับพระเอก เธอเริ่มสังเกตตัวเองและเห็นว่าท้องโตขึ้นทุกวันซึ่งเธอกันงวลมากเพราะถ้าคิฟฟอร์ดรู้ว่าเป็นลูกคนงานอย่างพระเอกคิฟฟอร์ดไม่เอาเขาไว้แน่เธอเลยรวบรวมความกล้าไปปรับความเข้าใจกับคีฟฟอร์ดก่อนจะบอกเขาว่าเธอมีทาย,ยาทให้เขาได้แล้วซึ่งคิฟฟอร์ดดีใจมากและถามว่าพ่อเด็กเป็นใครแต่นางเอกก็บ่ายเบี่ยงบอกขอไปเจราจาก่อน ถ้าชายคนนั้นยอมมอบลูกเธอจะรีบบอกเขาทันทีคีฟฟอร์ดก็คิดไปเองว่าเธอคงจะท้องกับดันแคนหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นคิฟฟอร์ดชวนเธอไปเดินเล่นและจะแวะดูงานพระเอกด้วยซึ่งในระหว่างนั้นรถคิฟฟอร์ดก็เครื่องดับจนมันขับไปต่อไม่ได้แต่พระเอกก็มาพอดีคิฟฟอร์ดเลยสั่งให้เข็นเขาจะลองสตาร์ทเครื่อง ซึ่งพระเอกกำลังป่วยจนเขาแทบจะเข็นไม่ไหวแต่คลิฟฟอร์ดไม่สนใจสั่งให้เข็นต่อไปเรื่อยๆนางเอกก็จะเข้าไปช่วยแต่คลิฟฟอร์ดก็ห้ามบอกว่าเธอกำลังท้องพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มหัวเสียทันทีจนเครื่องสตาร์ติดพระเอกก็แทบจะเดินไม่ไหวซึ่งนางเอกโกรธมากที่เขาไม่สนใจพระเอกเห็นรถสำคัญกว่าชีวิตคนก่อนเธอจะเดินหนีและบอกจะกลับไปดูพระเอก พอไปถึงกระท่อมนางเอกก็ได้รู้ว่าเขาป่วยเหลือลังจากสงครามก่อนจะขอโทษเขาที่เธอไม่กล้าบอกเรื่องท้องแต่พระเอกกลับคิดว่าเธอหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างทายาทให้คิฟฟอร์ดก่อนจะไล่เธอกลับไปพอกลับไปถึงบ้านคิฟฟอร์ดก็บอกเธอว่าเขาจะจัดงานเลี้ยงฉลองทายาทคนใหม่ก่อนจะคุยกันเรื่องพ่อเด็กซึ่งโบตันแอบฟังอยู่จนเธอได้รู้ว่า นางเอกพยายามปิดบงังว่าความจริงแล้วพ่อเด็กเป็นใครโบตันก็เริ่มสงสัยเพราะแอบ,บสังเกตมานานแล้วและเคยเห็นว่านางเอกมักจะแอบ,บไปที่กระท่อมโบตันก็ไปที่นั่นและพบว่าพระเอกไม่อยู่แต่เธอเจอไดอารี่ที่นางเอกลืมทิ้งไว้ในคืนนั้นระหว่างฉลองทายาตคนใหม่โบตันก็แอบ,บส่งจดหมายว่าเธอมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเปิดเผยกับคิฟอด ซึ่งเธอก็บอกความจริงเขาว่าพ่อเด็กเป็นคนงานนางเอกหลอกใช้พระเอกเพื่อจะสร้างทายาทให้เขาคิฟฟอร์ดก็โกรธมากและคุยกับนางเอกทันทีจนได้รู้ความจริงทั้งหมดก่อนจะไล่เธอไปให้พ้นวันต่อมานางเอกก็ถามโบตันว่าพระเอกบอกเธอใช่ไหมเขาพูดอะไรกับเธอบ้างโบตันก็ถามกลับว่าทำไมต้องสนใจเพราะเธอแค่หลอกใช้เขา นางเอกได้ฟังแบบนั้นเธอก็เสียใจจนร้องไห้และบอกโบตันว่าเธอหลงรักพระเอกและเธอรักเขาสุดหัวใจจนโบตันรู้สึกผิดก่อนจะบอกนางเอกว่าพระเอกกำลังจะเดินทางและเธอต้องรีบไปหาเขานางเอกก็ไปกระท่อมจนได้เจอกับพระเอกก่อนเธอจะบอกรักและบอกอยากใช้ชีวิตกับเขาซึ่งพระเอกก็คิดเหมือนกันก่อนจะเข้าไปจูบเธอหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ไปหาคิฟฟอร์ดซึ่งนางเอกจะขอ,อยาเพราะเขาไม่ได้รักเธอเห็นเป็นแค่เครื่องมือเพื่อมาสร้างทายาทให้เขาคิฟฟอร์ดก็โกรธมากและยอมหย่ากับนางเอกก่อนเขาจะพูดเกยียดชนชั้นจนพระเอกจะเข้าไปสัดซึ่งนางเอกก็ห้ามไว้และบอกลาคลิฟฟอร์ดก่อนที่เธอจะจากไปจากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่สนใจชนชั้นเพราะเราทุกคนเท่าเทียมกัน จบบริบูรและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะวันนี้เราขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ